ที่ฉันเรียกเธอมาเนี่ยนะ เพราะว่าฉันอยากจะรู้ว่า ตาพงเขาไปคว้าผู้หญิงประเภทไหน มาชุบเลี้ยง แต่ตอนนี้ฉันรู้คำตอบแล้ว เธอเป็นผู้หญิงประเภทเดียวกับนางเกดไง โอ้ ชีวิตลูกฉันคงไม่สงบสุขสักทีนะ
ด้วยความเคารพนะคะคุณหญิง ดิฉันไม่ทราบนะคะว่าคุณหญิงมองดิฉันเหมือนคุณเกดในด้านไหน ถ้าในด้านที่ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเนี่ยดิฉันว่าใช่ค่ะ ดิฉันเป็นพวกไม่ชอบสร้างปัญหา ถ้าไม่มีใครมายุ่งกับดิฉันก่อน
แล้วแกคิดว่า พวกฉันเนี่ยอยากยุ่งกับแกนักหรอ ถ้าคนอย่างแกไม่มักใหญ่ไฟสูง คิดจะจับพี่ชายฉันเป็นผัว
เอาเป็นว่า จุดประสงค์ของเธอคืออะไร แค่อยากสบาย หรือคิดอะไรมากไปกว่านั้น
อ๋อถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย
เอางั้นก็พูดมาแล้ว ต้องการสักเท่าไหร่นะ ฉันจะเซ็นเช็คให้เดี๋ยวนี้ แล้วก็เลิกยุ่งกับตาพงเขาสักที
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า คนอย่างแกเนี่ย มันก็ทำทุกอย่างได้เพื่อเงินอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฉันเนี่ยสืบเรื่องแกมาหมดแล้วนะ แกเคยยอมเป็นลูกไล่อีเกดเพราะว่าอีเกดเนี่ยมันเอาของหรูของแพงมาโยนให้แก แล้วที่แกมายุ่งวุ่นวายกับไอ้พีรพลจนครอบครัวของฉันชิบหายเนี่ยก็เพราะว่าแกต้องการจะเรียกร้องเงินจากมัน
ซึ่ง ฉันบอกคุณไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ คุณก็พูดวนแต่เรื่องเนี้ย ฉันว่าคุณอาการหนักแล้วนะไปรักษาหน่อยไหม
อีชิสมัย
เอาพูดมาสรุป ต้องการเท่าไหร่
ก็ได้ค่ะ งั้น สักห้าล้านแล้วกันค่ะ
อืม
แต่ถ้าฉันเลิกกับคุณพงษ์ แล้วคุณพงษ์ไม่ยอมเลิก ฉันขอไม่คืนเงินนะคะ
นี่ไม่ต้องมาเล่นลิ้นได้ไหม
เปล่าค่ะ ดิฉันแค่พูดข้อเท็จจริง ว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณพงษ์เขาค่ะ ถ้าเกิดเขาอยากเลิก ฉันก็พร้อมที่จะเดินออกไปจากชีวิตเขาเลย โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท แต่ถ้าเขาไม่ยอมเลิก คุณโยนเงินมาให้ฉันสักร้อยล้าน มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ นอกจากทำให้ฉันรวยขึ้นน่ะ ขอพูดจากใจเลยนะคะ คนอย่างดิฉันน่ะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเลยค่ะ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย จริงๆเราแค่ต่างคนต่างอยู่ คุณไม่ต้องให้ความสำคัญอะไรฉันเลยก็ได้ค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ฉันต้องไป ฉันจะไปเองแหละ
ฉันไม่ไว้ใจเธอ เธอเคยคั่วไก่พระเรศ เอ๊ะแล้วทำไมอยู่ๆถึงเบนเข็มมาทางลูกชายฉันล่ะ บอกความจริงมาดีกว่า ว่าเธอวางแผนอะไรกับอีบ้านนั้นน่ะ